ที่สุดแห่งปี 2023 5 เมนูยอดฮิตที่ดูและชวนหิวของหมีมีหม้อได้แก่ อันดับที่ 5 กะเพราปลาทูกรอบ อันดับที่ 4 หมี่คลุกกากหมู อันดับที่ 3 ปลากระป๋องผัดไข่ อันดับที่ 2 ยำเส้นเล็กเครื่องแน่น อันดับที่ 1 ซอสก๋วยเตี๋ยวแห้งโบราณ
ซอสสูตรนี้พี่หมีบอกเลยว่าสะดวกมากๆ สามารถทำเก็บไว้ในตู้เย็นได้ อยากทานตอนไหนก็แค่ลวกเส้น เป็นซอสที่ควรมีติดบ้านไว้ หรือจะทำขายก็ง่ายได้สะดวก
ดูแล้วเอาสูตรไปทำตามกันได้เลยนะ และฝากติดตามหมีมีหม้อจะมีเมนูอะไรอร่อยๆรอชมได้เลย